หญิงอายุ 39 ปีแข็งแรงดี 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยน้ำหนักขึ้นมา 9 กิโลเนี่ย ปกติเป็นคนออกกำลังกายเนาะอาทิตย์ละ 4 วันอยู่แหละ ครั้งละตั้ง 20 นาที โดยออกเป็น aerobic exercise เนาะ แล้วตอนนี้มีอาการเหนื่อยง่ายท้องผูกด้วย ไม่มีการหายใจเร็วแน่นหน้าอกหรือว่าเลือดปนอุจจาระเนาะ BP ปกติ sat ปกติเพาปกติเพาเบานิดนึง มีผิวแห้ง ตรวจ CBC ก็ อยู่ในเกณฑ์ปกติถามว่าแลบตัวใดน่าจะสูงขึ้น อาการที่พบเนี่ย คือเขาน้ำหนักขึ้นเนาะออกทั้งที่ออกกำลังกายก็ค่อนข้างพอสมควรอยู่นะอาทิตย์ละ4วันนะ มีเหนื่อยง่าย มีท้องผูกด้วย หายใจเร็วนึกถึงอะไร เอ้ย ไม่มีหายใจเร็วเนี่ย ผิวแห้งด้วย นึกถึงเรื่องของ hypothyroid เนาะ hypothyroid ดังนั้นอะไร hypothyroid เราแลบตัวไหนจะ มีค่าสูงขึ้น การที่ hypothyroid หมายถึงว่าสร้างไฮสามารถต่อมไทรอยด์จะสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ลดลง ดังนั้น พอต่อมสร้างไทรอยด์ลดลงมันก็จะไปกระตุ้น pituitary ให้สร้างอะไรมากขึ้น สร้างคือ TSH นั่นเอง เมื่อ TSH เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมก็จะไปกระตุ้น ยิ่งสร้างไม่ได้มีความผิดปกติก็ยิ่งกระตุ้นมากขึ้นมากขึ้น TSH เลยสูงขึ้นสูงขึ้น